ในวันนี้นะครับสดๆร้อนๆกันไปเลยนะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตอนประมาณ 10 โมงใช่ไหมแล้วก็เปิดอีกทีตอนเที่ยงนึงเนี่ยได้ข่าวว่าตู้จูเลียสเนี่ยจะเข้ามาแล้วนะครับผมภายในวันที่ 25 นี้นะ แล้วก็ยังมีแถมในส่วนของตู้ 999 ที่เอามาให้เราเปิดฟรีๆได้อีกด้วยนะครับผมเลยทำให้หลายคนเนี่ยต้องเก็บกาชาไว้เปิดเกลือจูเลียสกันต่ออีกนะครับหลังจากที่เปิดโนเอลไปแล้ว แต่ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นทุกๆท่านเลยนะที่อยากจะเปิดตู้ 999 แบบฟรีๆเนี่ยว่าเราควรหาตัวละครตัวไหนที่เรายังขาดไปบ้าง เพื่อที่จะมาเล่น combo กับตัวจูเลียสได้นะครับผมก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ทางด้านข่าวสารในโทรโข่งนะครับจูเลียสเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ 25 เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาประกาศนะเขาเริ่มประกาศตั้งแต่วันที่ 22 ก็คือวันนี้แหละครับ บอกว่าวันที่ 25 ธันวาเวลาตี 4เนี่ยจูเลียสจะเข้ามานะครับให้เราเปิดกาชาสำหรับใครที่รอเปิดจูเลียสอยู่เนี่ยก็สามารถเปิดได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนตี 4เลยนะครับมันก็นับเป็นวันที่ 25 แล้วนะพอข้ามเที่ยงคืนมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นคืนวันอาทิตย์นั่นแหละเพราะว่าตี 4จะเรียกว่าตอนกลางคืนก็ไม่ได้น่าจะเป็นช่วงเช้านั่นแหละครับเราก็สามารถเปิดตู้จูเลียสได้แล้ว แล้วก็ยังมีหมายเหตุที่เขาบอกอีกว่าตู้จูเลียสเนี่ยหลังจากที่ออก skill แล้วก็ออกในส่วนของตัวตู้ไปเนี่ยก็จะไม่เข้าไปอยู่ในตู้ธรรมดาแล้วนะครับก็จะออกไปเลย อันนี้ก็เป็น Limited Edition นะถ้าใครที่เปิดแล้วเนี่ยก็เปิดที่ครบ 5 ดาวไปเลยสำหรับคนที่อยากจะเปิดจริงๆนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือทางฝั่งของกิจกรรมนะครับคริสต์มาสตรงนี้นะนี่มันจะมีบอกว่ามันจะได้อะไรมาบ้างอย่างซานต้ามาแล้วอย่างกิจกรรมรายงานตัวนะครับก็จะ login 7 วันเพื่อรับเหรียญอัญเชิญ 10 ครั้ง แล้วก็ costume จูเลียสด้วยเอามาให้เราใส่นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องเปิดให้ได้เพื่อที่จะใส่ costume ตัวนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมซานต้าก็ทั่วไปครับมีของรางวัลให้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้เลยครับที่สำคัญนะหัวข้อที่ 3จักรพรรดิจัดให้นะครับวันที่ 25 ธันวาเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของการสุ่มกาชาถึง 999 ครั้งกันไปเลยนะครับให้เราสุ่มกันแบบอ้วกแตกกันไปข้างนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของฟรีนะแนะนำว่าใครที่ยังไม่มีตัวละครเนี่ยไม่ต้องรีบเปิดนะครับเดี๋ยวมารอเปิดตู้นี้เอาละกันเผื่อได้ตัวละครดีๆนะต้องบอกก่อนว่าไอ้ตู้กาชา 999 ครั้งเนี่ยครับมันไม่เหมือนกับตู้ที่เราต้องเปิดในเซิร์ฟนอกนี้นะตู้เซิร์ฟนอกเนี่ยมันเป็นตู้ top 10 นะครับก็คือมันจะมีให้เราโหวตเลือกตัวละครที่เราต้องการจะเล่นนะครับทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันเนี่ยก็นับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 9 10เนี่ยทั้งหมด 10 ตัวเนี้ยเป็นคนที่โหวตมากที่สุดนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าไปเลือกตัวละครที่เราอยากเล่นกันไอ้ตู้นี้เนี่ยอย่าเอามาปนกับตู้เซิร์ฟเรานะครับมันเป็นของเซิร์ฟนอกนะมันจะไม่เหมือนกันตู้นี้เนี่ยเขาเปิดมานานแล้วครับเขาเปิดมาน่าจะเป็นรอบที่ 2 แล้วมั้งไอ้999 ครั้งเนี่ยครับพอเวลาเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะได้ตัวละครเนี่ยมากกว่า 2 ตัวขึ้นไปนะครับอย่างเช่นของผมที่ save ไว้เนี่ยก็จะมีออกถึง 4 ทองเลยนะก็จะมีตัวละครเนี่ย3ตัวแล้วก็การ์ดอีก1ใบแต่ถ้าเป็นของเรานะครับตู้นี้เนี่ยเวลาเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกอย่างเยอะที่สุดนะครับก็คงจะเป็นแค่ 1 ตัวละครกับ 1 การ์ดเท่านั้น อันนี้คือเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ ส่วนตัวในตู้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะมีตัวละครเยอะมากแค่ไหนนะครับ ทางฝั่งลิทกับไลอาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูไปก่อนแล้วกันนะครับว่ามีตัวไหนที่เข้ามาเล่นบ้าง ถ้าเกิดว่ามีตัวครบเนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกตัวละครเปิดกันได้เลย แล้วทีนี้เนี่ยตัวละครตัวไหนบ้างที่สามารถเล่นกับตัวจูเลียตได้ดีนะ เวลา combo อะไรพวกนี้จะรู้สึกว่ามันมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็คือทางฝั่งของตัววิลเลียมเนี่ยแหละครับผม วิลเลียมเนี่ยเป็นตัวละครที่ supporter ถูกไหมมันจะช่วยในเรื่องของการ combo ได้ดีด้วย เนื่องจากว่ามันมีค่าความเร็วด้วยครับ 65% แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวด้วย อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราปั้นตัววิลเลียมตัวนี้นะครับให้มาถึงสัก 5 ดาวเนี่ยมันจะเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมเลยนะครับที่สามารถออก turn ได้ก่อนชาวบ้านเขา ถ้าเกิดว่าเราปั้นเยอะแล้วถึงนะ ถ้าเราไม่ใช่พวกสายเติมเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยที่จะเอาตัวละครตัวนี้นะครับปั้นให้สุดได้ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครระดับ SSR โอกาสออกก็ไม่ค่อยเยอะมากครับ ถ้าใครมี 5 ดาวแล้วเนี่ยเอาไว้ลงต่อสู้ PVP เนี่ยได้สบายเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะปั้นนะวิลเลียมเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะ และสำหรับตัวต่อไปนะครับก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลาเดสตัวนี้เลยครับลาเดสนี่ก็เป็นตัวละครที่เล่นคู่กับโนเอลได้ดีนะมีกลางบาลงบาเลียด้วยสำหรับผมผมก็จะเปิดหาลาเดสเนี่ยแหละครับเพราะผมยังขาดตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งลาเดสเป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องของการป้องกันสูงมากๆครับมี barrier และเป็นสายแทงที่ดีด้วย ตอนนี้เนี่ยคนมักจะใช้ลาเดสกันเยอะนะครับในการลงเล่น PVP ด้วยนะ เพราะว่าจะได้มากางโล่ให้กับโนเอลได้ด้วยนะครับผมแล้วก็โนเอลเนี่ยก็มีโล่อีกเหมือนกันนะครับมันเป็นตัวละครที่เด่นมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่จะเปิดหานะครับผมแนะนำตัวลาเดสตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เลยนะ ส่วนตัวต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดตู้เนี่ยไลอาก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลย ถ้าใครยังไม่ได้เปิดตู้ลิไลอาข้ามมาเปิดรอจูเลียสยาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับมาเปิดหาไลอาตัวนี้ได้เลยครับไลอาแค่ตัวเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นกับลิสก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาให้ครบก็เปิดลิสไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าตู้ 999 เนี่ยผมไม่ชัวร์เลยนะครับว่าไลอาเนี่ยจะเข้าตู้มาแล้วหรือยังนะครับผมเพราะว่าตู้ไลอาเนี่ยถ้าจะออกไปก็คงจะออกไปได้ไม่นานนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่ามันจะเข้าไหมถ้าเกิดว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดตู้นี้ไปได้เลย ถ้าเกิดว่ามันเข้าจริงๆเนี่ยไลอาก็เป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องของการตีบอสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้เปิดไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะมาร์ทก็เป็นตัวละครสายแท้งเหมือนกัน ที่อาจจะเล่นแบบเป็นสายป้องกันเอาไว้ลง PVP แบบให้คนเขามาตีเราอย่างเงี้ยเราจะได้มีตัวแท้งในการป้องกันที่เยอะขึ้นนะครับก็จะมีลาเดสมีมาร์ทมีโนเอลแล้วก็มีทางฝั่งของวอลทอสอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแซลลี่ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยไม่มีนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเด่นในเรื่องของสายแท้งมากกว่า ถ้าเกิดเรามีลาเดสแล้ว เราจะเปลี่ยนมาร์ทออกก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยมาร์ทก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการลงดันอุปกรณ์เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ายังขาดอยู่นะครับใครที่ปั้นโซมอรอนมาแล้วแล้วยังไม่มีมาร์ทอย่างเงี้ยก็ใช้มาร์ทในการลง dungeon ก็ได้ และตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากแซลลี่นะหลังจากที่โนเอลเข้ามาแล้วยังไงก็ต้องมีตัวนี้แน่นอนครับถ้าใครยังขาดไปนะ จะมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่ม damage เวทให้เยอะมากๆเลยครับมันเล่นคู่กับตัวโนเอลได้ดีมากๆเลยนะตัวเนี้ย อีกทั้งยังมี skill ประสานที่เพิ่มในเรื่องของ damage เวทมากถึง 100%เลยด้วย ถ้าใครที่ขาดตัวแซลลี่ไปนะครับ ยังไงก็ต้องมีเลยนะ มันเอาไว้เล่นคู่กับโนเอลได้นะครับ ตอนนี้คนกำลังต้องการ damage เวทที่หนักๆอยู่ ถ้าเกิดมี damage เวทแล้วมีตัว buff ที่เพิ่ม damage เวทให้ด้วยเนี่ย จะสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะสำหรับตัวแซลลี่ตัวนี้ ถ้าใครที่จะเปิดเนี่ยเปิดหาได้เลยนะครับ โดยสรุปทั้งหมดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเปิดหาตัวละครตัวไหนนะครับ แล้วก็ต้องดูว่าในตู้เนี่ยมันมีตัวไหนที่เราต้องเปิดบ้างนะครับ บางคนอาจจะเปิดตัวกิฟโซมาก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะเอามาใช้ในการตีบอส อันนี้ก็แล้วแต่นะได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ